สามนาทีกับอัยการแผ่นดินนะคะ วันนี้พาท่านผู้ชมไปรู้จักกับศูนย์อัยการคุ้มครองสิทธิเด็กเยาวชนและครอบครัวกับภารกิจสำคัญค่ะ ในการปกป้องอนาคตของชาติ เพราะการคุ้มครองเด็กและครอบครัวนั้นคือหลักประกันพื้นฐานของสังคมที่ทุกประเทศให้ความสำคัญ
การคุ้มครองสิทธิของเด็ก หรือเยาวชนนะครับรวมถึงสถาบันครอบครัว อันนี้สำคัญมากเพราะว่า โดยปกติแล้ว ทั่วโลกให้ความสำคัญในการ ดูแลคุ้มครองเด็ก พอพูดถึงการดูแลคุ้มครองเด็ก ก็มักจะเกี่ยวพันไปถึง ความสัมพันธ์ในครอบครัวด้วยนะครับ ทุกประเทศในโลกให้ความสำคัญเกี่ยวกับการคุ้มครองเด็กเยาวชนและก็สถาบันครอบครัวถึงขั้นที่ว่ามีการ ที่ประชุม สมัชชาใหญ่สหประชาชาติ ได้รับรอง อนุสัญญาสิทธิเด็กเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ว่าจะต้องมีการจริงจังในการ ให้ความคุ้มครองเด็กนะครับซึ่งเราก็ต้องรู้ว่าสิ่งที่เด็กควรได้รับความคุ้มครองคืออะไรนะครับ ก็จะมีสี่ข้อหลักก็คือหนึ่งสิทธิในการมีชีวิตรอดนะครับสอง เมื่อมีชีวิตรอดแล้วเขาจะต้องได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายไม่ให้ถูกกระทำทารุณโหดร้ายไม่ต้องขายแรงงานไม่ต้องมีการ กระทำอันไม่เหมาะสมในทางเพศ นะครับรวมถึงการได้รับการศึกษาการดูแลตามสถานะของแต่ละคนนะครับ พอมีสิทธิ์ในการชีวิตรอด และสิทธิ์ในการ ดูแลคุ้มครองแล้ว เมื่อเขาโตมาเขาก็ต้องมีสิทธิ์ที่จะ เข้าร่วมในการดำเนิน ชีวิตของเขารวมถึงการประกอบกิจกรรมต่างๆที่ผู้ใหญ่เขาทำนะครับพูดง่ายๆว่าเขาก็มีสิทธิ์เหมือนผู้ใหญ่คนหนึ่งนะครับและสุดท้าย นะครับสิทธิที่เขาจะได้รับก็คือการพัฒนา ต่อยอด ในในชีวิตในร่างกายในทรัพย์สินในความเป็นอยู่ในการกระทำต่างๆที่ กล่าวมาทั้งหมดข้างต้นนั่นเอง นะครับ แต่ หลายครั้งเมื่อมีการ ล่วงละเมิดสิทธิเด็ก หรือเยาวชนรวมถึงการกระทำความรุนแรงในครอบครัวแล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปติดต่อขอความช่วยเหลือจากใครดีนะครับสำนักงานอัยการสูงสุดเล็งเห็นถึงความสำคัญในข้อนี้ก็ได้มีคำสั่ง ให้ ทุกสำนักงานอัยการ ภาคนะครับซึ่งแบ่งเป็นเก้าภาค ให้ตั้งศูนย์ คุ้มครองสิทธิเด็กเยาวชนและสถาบันครอบครัว นะครับเมื่อแต่ละภาค ตั้งศูนย์ขึ้นมาแล้ว แต่ละภาคก็สั่งการให้แต่ละจังหวัดนะครับตั้งศูนย์สิทธิ คุ้มครองสิทธิเด็กเยาวชนและครอบครัวนะครับทุกตำบลเพราะฉะนั้นถ้าท่านมีปัญหาเรื่องสิทธิเด็กการทำร้ายเด็กก็สามารถติดต่อได้ที่ศูนย์อัยการคุ้มครองเด็กเยาวชนและครอบครัวในแต่ละตำบลในแต่ละจังหวัดของท่านได้เลยครับ